บทที่สาม กลับมายืนที่เดิม อีกแล้วเหรอ เฌอพัชคิดในใจอย่างไม่กล้าลืมตาขึ้นในทันที เธอจะไม่ลืมตาเด็ดขาด จะได้ไม่ไปโผล่ในโลกความฝันน่ากลัวแบบนั้นอีก เสียงเหมือนของหนักกำลังหล่นลงมา ได้ยินชัดเจนและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และถ้าเธอไม่ถือตะเกียงเดินขึ้นบันไดเลื่อนมา เธอก็จะตายเหมือนกัน คำพูดประโยคหนึ่งของแก้วใสผุดขึ้นในหัว เฌอพัชรีบลืมตาขึ้นอย่างตกใจ มันบ้าอะไรกันเนี่ย แผ่นกระเบื้องที่อยู่บริเวณรอบๆเท้า ค่อยๆหล่นหายไปทีละแผ่น จนเหลือตรงเท้าของเธอแค่ไม่กี่แผ่นเท่านั้นเอง โธ่เว้ย เธอจำต้องกระโดดขึ้นไปบนบันไดเลื่อน คว้าตะเกียงสะพายกระเป๋าใบเดิม ก้าวตามเสียงกระดิ่งกับสายลมไป เพราะหากไม่ทำเช่นนั้น เธอต้องหล่นลงไปในหลุมสีดำอันมืดมิดข้างล่างเป็นแน่ ใช่ มันต้องเป็นการฝันซ้ำๆแน่ หญิงสาวพยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้ พอออกมาถึงทุ่งหญ้า กลับเป็นกลางวันเสียอย่างนั้น ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศเย็นสบายเสียด้วย เฌอพัชมองซ้ายมองขวา เพื่อมีตัวร้ายโผล่มา ครั้นเห็นว่าไม่มีใคร เธอก็วิ่งเร็วๆเข้าไปในป่าตรงหน้า เลี้ยวหลังกลับไปมอง เห็นใครบางคนกำลังวิ่งไล่หลังเธอมา บนใบหน้าของเขาสวมหน้ากากสีดำเอาไว้ ตัวอะไรวะนั่น ซ้ำยังวิ่งมาด้วยท่าทางคุกคามอย่างชัดเจน เฌอพัชเร่งความเร็วให้ถึงป่าเร็วขึ้น เท้าพ้นขอบหญ้าเข้าไปในป่าได้แบบเฉียดฉิว คนวิ่งตาม ไม่กล้าก้าวเข้ามา ได้แค่ยืนรีรออยู่ตรงทุ่งหญ้า สายตาก็มองสอดส่องเข้ามา เหมือนต้องการเห็นเธอให้ชัดเจน เฌอพัชก้มลงหยิบก้อนดินแล้วปาใส่ไปสุดแรง คนตรงนั้นยกมือขึ้นปัดก้อนดินทิ้ง พร้อมส่งเสียงคำรามน่ากลัวออกมา จากนั้นก็เดินไปเดินมา เหมือนพยายามหาทางเข้ามาในป่าแห่งนี้ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถเข้ามาได้ เฌอพัชจึงเลิกสนใจ แล้วเดินตามทางเข้าไปหาคุณยายลี่ที่กระท่อม เหมือนคราวก่อนไม่มีผิด คุณยายลี่ยืนรออยู่ตรงหน้าประตูเหมือนเดิม กลับมาจนได้นะหนูเชอ ความจริงก็ไม่ได้อยากมาเลย แล้วแก้วใสล่ะคะคุณยาย แก้วใสถูกตัวร้ายจับตัวไปแล้วลูก ก่อนหน้าที่หนูจะมาไม่เท่าไหร่นี่เอง ยายเลยเป็นห่วง ว่าหนูจะถูกจับตัวไปด้วยอีกคน ถูกจับตัว แล้วยังไงคะคุณยายลี่ หมายความว่าแก้วใสจะตายเหรอคะ ตายในความฝันก็จะตายในโลกของความจริงด้วย นี่มันเรื่องจริงเหรอคะ หนูไม่เข้าใจค่ะ หนูยังสงสัยอยู่ เฌอพัชทำหน้ายุ่ง ในฝันนี่มันวุ่นวายเกินกว่าที่เธอจะเข้าใจได้ ทุกคนที่เข้ามาแรกๆ ก็มักจะพูดเหมือนหนูนี่แหละ แล้วคุณยายอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ นานมากแล้วหนูเชอ ที่นี่เป็นเหมือนบ้านของยาย ในป่านี่ไม่มีใครสามารถทำอันตรายยายได้ แต่ข้างนอกนั่นมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ ยายไม่กล้าออกไป อยู่ในนี้ปลอดภัยที่สุด หนูไม่เข้าใจ ทำไมฝันหนูถึงต่อเนื่องกันแบบนี้ หนูเพิ่งเข้านอนเมื่อกี้เอง แต่ตอนนี้หนูมาโผล่อยู่ที่นี่อีกแล้ว แถมตอนมาก็ถูกผู้ชายในหน้ากากสีดำวิ่งตามมาด้วย นั่นคือตัวร้ายใช่ไหมคะคุณยาย ใช่ นั่นแหละตัวร้าย ใครเป็นคนตั้งชื่อให้คะ ทำไมถึงเรียกกันแบบนั้น ตัวร้ายเพิ่งมาได้ไม่นานมานี้เอง ก่อนหน้าก็เคยมีนะ เป็นคนละคนกับคนนี้ มีหลายคนด้วยเหรอคะ อะไรจะขนาดนั้น เหมือนคนหนึ่งหายไป อีกคนก็จะมาทำหน้าที่แทน แปลกจังเลย ว่าแต่คุณยายเป็นใครแล้วมาทำอะไรอยู่ที่นี่ พอจะบอกหนูได้ไหมคะ เออแล้วคุณยายมีอยู่ในโลกของความจริงไหม โลกของความจริงเหรอ ไม่รู้สิ ยายไม่เคยตื่นที่โลกความจริง ยายจำครั้งสุดท้ายที่จากมาไม่ได้ เพราะมันนาน หรือยายไม่อยากจำก็ไม่รู้ พอพูดถึงเรื่องนี้ สีหน้าของคุณยายลี่ก็เศร้าลงถนัดตา นั่นยิ่งทำให้อีกคนอยากรู้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณยายไม่อยากออกไปเหรอคะ หมายถึงกลับไปที่โลกความจริงนะคะ ยายออกไปไม่ได้ นี่บ้านยาย ยายคงตายแล้วมั้งที่โลกโน้น แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาติดอยู่ที่นี่ด้วย คุณยายลี่พูดไป พร้อมฝืนยิ้มให้คนถาม เออ คุณยายเป็นใครคะ พอจะบอกหนูได้ไหม ถ้าหนูกลับไปที่โลกโน้น หนูจะได้สืบหาไงคะ สมัยนี้มีคอมพิวเตอร์ อะไรก็ง่ายแค่ปลายนิ้วคลิกค่ะ อย่าลำบากเลยหนูเชอ ทางที่ดี ตอนนี้หนูเชอไปช่วยหนูแก้วก่อนได้ไหม ไปช่วยเหรอคะ ลำพังหนูยังเอาตัวเองไม่รอด หนูจะไปช่วยแก้วใสได้ยังไงคะคุณยาย ตัวร้ายก็ต้องมีเวลานอนเหมือนกัน ที่พักของตัวร้ายอยู่ตรงท้ายป่าด้านโน้น ข้ามลำธารไปก็เป็นอาณาเขตของมัน แล้วคุณยายจะให้หนูว่ายน้ำข้ามไปเหรอคะ น้ำไม่ได้ลึกขนาดนั้น สามารถเดินข้ามไปได้ แต่ต้องรอให้ตัวร้ายนอนหลับก่อนค่อยเข้าไป หนูจะรู้ได้ไงคะว่าตัวร้ายหลับแล้ว อีกอย่างแก้วใสไม่ตายไปแล้วเหรอคะคุณยาย ยังหรอกดูโน่นสิ ตะเกียงของหนูแก้วไฟยังไม่ดับ แสดงว่าหนูแก้วยังไม่ตาย คุณยายลี่ชี้นิ้วไปยังตะเกียงของแก้วใส อ้อ มีงี้ด้วย ตะเกียงอยู่คนก็อยู่ถูกไหมคะคุณยาย ใช่แล้วหนูเชอ ตามหนูแก้วกลับมาให้ทันเวลานะลูก หากได้เวลาตื่นแล้ว หนูแก้วยังไม่ได้ไปจากความฝันนี้ พอหมดเวลาทุกอย่างก็จบ นี่มันฝันแบบไหนกันคะคุณยาย ทำไมหนูต้องมาคอยช่วยเหลือแก้วใสด้วย หนูแค่นั่งรอเสียงกระดิ่ง แล้วเอาตะเกียงนี่วิ่งกลับไปที่เดิมก็ได้นี่คะ หนูไม่จำเป็นต้องทำอย่างที่คุณยายบอกด้วย หนูจะเอาอะไรไปสู้ตัวร้ายได้ ถ้าเกิดตายอยู่ที่นี่ทั้งคู่ก็จบเห่กันสิคะ เฌอพัชญ์อิดออดเล็กน้อย เพราะตัวร้ายน่ากลัวจนเธอนึกขยาด ไม่ตายหรอกหนูเชอ เอาตะเกียงไว้ที่บ้านยาย รับรองไม่ตายที่นี่แน่นอน จริงเหรอคะ จริงสิ ตะเกียงอยู่คนอยู่ไง แต่อาจจะได้รับบาดเจ็บบ้างก็อีกเรื่อง แต่ถ้าตะเกียงอยู่ในบ้านยาย รับรองได้หนูจะปลอดภัยแน่นอน แต่ยายจะไม่บังคับหนูเชอหรอกนะ ตัดสินใจเอาเอง คุณยายรีบพูดเหมือนไม่ได้บังคับ แต่คนฟังนั้นกลับรู้สึกผิดมาก หากเธอไม่ยอมช่วยเหลือแก้วใส ในเมื่อคุณยายยืนยันว่าหนูจะไม่ตายที่นี่แน่นอน งั้นหนูไปก็ได้ค่ะ คุณยายช่วยนำทางหนูไปที่ท้ายป่าได้ไหมคะ ได้สิ หนูเชอ เชอพัดเดินตามหลังคุณยายลี่เข้าไปในป่าทึบ ต้นไม้สูงใหญ่ที่แสงแดดลอดส่องเข้ามาได้เพียงบางแห่งเท่านั้น คุณยายลี่อายุเท่าไรกันแน่ ท่านหลังค่อม ถือไม้เท้าสักดินไปอย่างคล่องแคล่ว ไม่ได้มีท่าทีว่าจะเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย เดินไปเรื่อยๆจนถึงท้ายป่าที่คุณยายไม่กล้าเดินต่ออีก ยายออกไปไม่ได้นะหนูเชอ ลำธารข้างหน้านี่ไม่ใช่ที่ของยายแล้ว หนูเชอต้องไปคนเดียวแล้วนะลูก คุณยายลี่หันมาบอกเชอพัด หญิงสาวทำหน้าแหยงเล็กน้อย ก่อนจะสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ เพื่อเรียกความกล้าให้กับตัวเอง ได้ค่ะคุณยาย เดี๋ยวเชอไปเองได้ค่ะ จำเอาไว้นะหนูเชอ อย่าให้ตัวร้ายจับตัวได้ เข้าไปแบบเงียบๆ รอมันหลับก่อน ค่อยพาหนูแก้วออกมา คุณยายลี่กำชับ คุณยายแน่ใจได้ยังไงคะว่ามันจะหลับ ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่นี่คือโลกความฝัน ทุกคนต้องหลับ ต้องตื่นเหมือนคนปกติทั่วไป ทุกคนที่ถูกตัวร้ายจับไปนี่คือถูกฆ่าใช่ไหมคะคุณยาย ยายไม่รู้เหมือนกันหนูเชอ รู้แค่ว่าพวกเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลย รู้แค่ว่าพวกเขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกเลย ไม่เคยเห็นเลยสักคน ฟังแล้วหนูควรโอเคใช่ไหมคะแบบนี้ แต่ช่างเถอะค่ะ หนูไปก่อนนะคะคุณยาย เพราะมันคือความฝันยังไงเธอก็ต้องตื่น ตอนนี้ก็ทำตามที่หญิงชราบอกไปก่อนก็แล้วกัน ดูแลตัวเองด้วยนะหนูเชอ ค่ะคุณยาย คุณยายลี่มองตามหลังหญิงสาวที่กำลังเดินข้ามลำธารไปยังดินแดนของตัวร้าย มีอะไรในดวงตาของเชอพัดที่หญิงชรารู้สึกคุ้นเคย เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อนที่ไหนสักแห่งบนโลก ทว่าไม่รู้โลกไหน ความจริงหรือความฝัน หรือที่ไหนกันแน่